ลงข้างหน้านะทัด
โอ้ย
มีคนลงเฮ้ยมีเสียงตีน
ลวงลงลงหนึ่งลงหนึ่ง
เสียงตีนตรงกู
ทอดช่วยหน่อย
กำลังไป มีเสียงตีนตรงกูทัด
ลวงหนึ่ง โดนสไนไปดิ
กำลังไปหมดยัง
ยัง
ชิดชิด เอาข้างหน้าเหมือน ตีน สองตัวทัดระวังนะ
ลวงอีกหนึ่ง
แตก
สวยเพื่อนอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
เอ๊ะมีอีก อุ้ยชัดสไน มาชัดสไนมาซ้ำผู้ใหญ่เลย
ขยับมาขยับมาเข้ามา
ชุบตัวเองได้ไม่เป็นไร มาข้างหลังแล้วทัด
อุ้ย ทอดชุบตัวเองดิ สวยเพื่อน เจาะทอดมันชุบตัวเองอยู่ ล่วง ลุมมันสวยสวย
รีโหลด
มันชุบตัวเองระวัง
หมดปะ
อุ้ยอุ้ยมาเว้ยมาเว้ยมาดิ
หมดปะ
หมดแหละ
ปัญญาก่อนไปว่ากัน
ดบยาดบยาดบยา
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
พันยาพันยา
ฟาร์มปั๊บ
เฮ้ย
เฮ้ยทัด ว่าทำให้ได้แค่เกาะแตก
มึงจะตายอ่ะเพื่อนอ๋อไม่ใช่เกาะจะแตก
ได้แค่เกาะแตกเฉยๆว่ากูคมเลยยืนนิ่งงี้กูก็ลากหัวดิลูกศิษย์ก้นกุฏิจาก FF วัด FF
ลูกศิษย์กุฏิ
สเต็ปนี้ได้มาจาก Free Fire เลยถ้าเกมแนวแนวเนี้ยล็อกอะมีล็อกให้นิดนึงอะ
อ๋อมึงยังใช้ล็อกเป้าอยู่เหรอ
ใช่มันล็อกเป้าให้นี่
ของผมไม่ล็อกอะดิเพื่อน
ถ้าล็อกก็แบบง่ายเลยอะแต่มันก็ไม่ได้ล็อกเยอะนะ แต่มันก็แบบเหมือนแบบจับให้นิดนึงอะก็คือเราก็ลากขึ้น
ในคอมมันไม่ล็อกให้เลยนะเว้ย
แต่ล็อกก็มีข้อเสียเวลาแบบว่ามันวิ่งอะไรเงี้ยมันจะช้าต้องขยับมือ ยิงไม่โดนสักที ว้า ว้า เกาะทองของฟู เมื่อกี้มันคือ zipline ปะ
อืม
มึงไม่ได้ของอ่ะเงินเมือง35,000กูฟูจัดเลยอ่ะ
โอ้มึงแลกเกาะขนาดนั้นหมดแล้วมั้ง
เอ๊ะเวกเตอร์ทัดกู คืนให้แล้วสีเหลืองอ่ะ มีคนปะ เกมนี้ข้อดีมันจบไวนะ โอ้เอาตัวใกล้ก่อนเนาะ
เอาเดี๋ยว
เฮ้ยตัวไกลดีกว่าข้างหน้าเรารู้อยู่แล้ว
เอาตัวขวามืออะ
สามตัวสองตัว
แต่น่าจะตีเดียวกัน
เออยืนใกล้กันหมดเลย ค่อยๆหลอยก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยชาร์จ
ซื้อก่อกัน
ถ้าชาร์จแล้วเดี๋ยวขี้แตก
ปะ
ทองมาแล้ว
เฮ้ยตรงนี้ทอด
อุ้ยดาว เอาเร็วเอาเร็วกูชุบตัวเองอยู่
ล่วงหนึ่ง
โต๊ะยาอยู่กันนึง มามามา
อยู่ไหนวะ
อุ้ยของอย่างฟูเลย
ไอพวกยิงอมคมอ่ะไม่ใช้เป้าล็อกเป้าชัวร์
มันยิงตัว เอ้ยอะไรอ่ะสีเหลือง
เอ้ยอุ้ยทอด
เห็นแล้วเห็นแล้ว เจ็บเจ็บ เกาะยังไม่แตกเลย เฮ้ยวงบีบวงบีบมัน ดักเลยปะดักหน้าคอน
ดั กข้างหน้าซ้ายมือทอดซ้ายมือวงบีบ
เห็นตีนมาว่า
อุ้ยทอด ชิบละอุ้ย
ดาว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 
ทอดตรงนี้ ชุบหน่อยได้ปะชุบกดชุบกดชุบ กดชุบทอดกดชุบ สวย <laughs> วิธีการแบบว่ากดดันเพื่อนที่แท้ทรูฮะ
เดี๋ยว ลงมาเก็บของดิศพมันอะมันเข้ามาในวงทันอะ เนี่ยเนี่ยไอตัวเนี้ย เดี๋ยวชาร์จเดี๋ยวดาวนะของฟูของฟูเล่นสไนด้วย
เก็บอยู่
M700 เนี่ย
มีอยู่
สแกเดี๋ยวกูสแกนนะ
เหลืออีก 3ตัวเลยเหรอ โอ้ยอยู่ข้างนอกวงอะ
เฮ้ยอยู่ข้างบนหมดเลยว่ะ
เฮ้ยเราเล่นข้างบนนี้ได้ปะ
ข้างบนข้างบนข้างบน
เราเล่นบนนี้เราเล่นบนนี้เลย
มันก็อยู่ดักมาเลยนั่นแหละเดี๋ยวมันก็วิ่งมา
อยู่ได้บ้า
เดี๋ยวช่วงนี้ไปเอาเซเว่นข้างล่าง
เรียกร้อง
เฮ้ยชัดมาสแกนเห็นไหมน่ะ อยู่ข้างบนไม่อยู่บนหัวเรา ดาวหนึ่งอุ้ยชัด
ท็อต
ทับมันดาวหนึ่งกำลังระวังนะ ชี้ย แล้วกูจะปืนอะไรยิงมันอ่ะ
อุ๊ย โหย
ชัดเพื่อน รีบตาย
ตายแล้วสวยเพื่อน เอาศพอันอื่นเลยอยู่ข้างบนอะ
ศพกูนี่แหละเก็บศพตัวเองก็ได้
ทอดเล่นหน่อย ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
อุ้ย
ได้ที่สอง อีกตัวเดียวเอง
มันเอาปืนกูไป มันเอาเวกเตอร์กูไปมันจะตายเลยเว้ยเมื่อกี้ใช่ไหมเอาเวกเตอร์กูไปเอาปืนที่อะไรกูก็ไม่รู้ ไปหยิบเซเว่นไปเอาของเซเว่นก่อนเถอะ ยิงไม่เข้าเลย
อุ้ยเผลอกด ทอดเผลอกดว่ะ
ล็อก